สำหรับ เอ่อเช้านี้นะฮะบ่าวใต้พาท่านผู้ชมมากราบไหว้ พระธาตุเกศแก้วนั่นเองนะครับ โอ้ เป็นทรงพระธาตุที่ สวยมากๆครับ นี่ฮะ สีเหลืองทองอร่ามเลยครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่า เป็นวัดป่าที่ สวยอีกวัดป่าหนึ่งนะฮะ อาจจะยังไม่มีใครรู้จักนะครับผมวัดป่าที่นี่ก็คือมีต่อไม้เอ้ยต้นไม้นะต่อไม้เลยมีต้นไม้เยอะแยะเลยครับ แล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยครับเป็นวัดป่าสมกับเป็นวัดป่าจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีพระธาตุมีพระธาตุนะฮะชื่อว่าพระธาตุเกศแก้วนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวัดนะครับชื่อว่าวัดป่าหนองหวายนะครับผมอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นสายบุญนะครับผมอยากจะมา เที่ยวอยากจะมาทำบุญนะครับก็ เราใต้ขอแนะนำนะครับผม สงบเงียบนะครับ บริเวณ ภายในวัดนะฮะก็จะเป็นป่าต้นไม้เยอะซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีอ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะกุฏิหรือเอ่อ สิ่งก่อสร้างที่ไว้สำหรับทำกิจทั้งของเอ่อ พระสงฆ์และแม่ชีนะฮะที่มา บวชอยู่ที่นี่มาจำพรรษาที่นี่นะฮะ ก็ถือว่า เป็นวัดที่สวยและร่มเย็นมากๆเลยครับ นี่นะฮะ ที่สำคัญเลยนะฮะติดกับ บึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ อันนี้นะฮะติดกับบึงน้ำขนาดขนาดใหญ่นะฮะ มีวิวมีวิวบึงน้ำให้เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ นี่นะฮะ เป็นศาลา ที่ติดกับ ริมน้ำนะฮะ สวยมากๆครับ สีเหลืองทองอารามเลยนะฮะ ก็ เป็นพระธาตุอีกพระธาตุหนึ่งนะฮะที่ บ่าวใต้เพิ่งจะได้เห็นรูปทรงพระธาตุแบบนี้ครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านใดเคยเห็นที่ไหน จังหวัดอะไรนะฮะลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ พระธาตุแบบนี้บ่าวใต้เพิ่งจะเห็นที่นี่ครั้งแรกนะครับแล้วก็ มันเป็นอะไรที่มันมีความสุขมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับการได้มาวัดมาทำบุญนะครับแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องราวภายในวัดที่เราเห็นประวัติอาจจะ ไม่ได้ทราบอะไรมากมายแต่สายตาของบ่าวใต้ที่ได้เห็นนะครับท่านผู้ชม ก็ แบบนี้ฮะ พูดจากใจจริงพูดจากสิ่งที่เห็นนะครับว่ามันสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นวัดป่าที่ร่มเย็นร่มรื่นสงบมากๆครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ สบายใจมากๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บ่าวใต้กับน้องหนุ่มสมายนะฮะ มากราบไหว้พระธาตุเกศแก้วนะครับที่วัดป่าหนองหวาย อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับก็ดูฮะท่านผู้ชมครับ พระธาตุสวยมากๆครับสีเหลืองทองอร่ามเลยนะครับผม สุดๆไปเลยครับ บ่าวใต้กับน้องหนุ่มสมายกำลังจะ ขึ้นไป กราบไหว้พระธาตุด้านในนะครับท่านผู้ชม บ่าวใต้น่าจะมาเช้าไปนะครับเมื่อกี้พระอาจารย์เพิ่งจะมามาเปิดประตูนะครับ นี่นะ พระธาตุนะ บ่าวใต้ขอแนะนำเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวกันนะครับผมมาทำบุญกันที่นี่นะฮะ มาค่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวใต้กับน้องหนุ่งหนิงสมายพาไปเที่ยวครับมาเที่ยวกันที่ วัดป่าหนองหวายที่อำเภออุทุมพร พิสัยนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับด้านหลังที่เห็นนี้ก็จะเป็น พระธาตุเกศแก้วนะครับผมที่นี่นะฮะเป็นพระธาตุที่สีเหลืองทองสวยเหลืองอร่ามมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับใครที่ยังไม่เคยมานะฮะบ่าวใต้ขอแนะนำเลยว่าให้ท่านผู้ชมได้มาทำบุญกันที่นี่นะครับได้มาเที่ยวกันที่นี่นะฮะเป็นวัดป่าวัดหนึ่งที่สวยงามมากๆครับและมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยครับทำให้ ร่มรื่นนะฮะน่าจะมาวิปัสสนาอ่ามา ถือศีลที่นี่นะครับผมบ่าวใต้ขอแนะนำนะครับและวันนี้นะฮะใครที่เข้ามารับชมนะฮะช่องของพาไปเที่ยววันนี้นะครับผมบ่าวใต้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กับบ่าวใต้คนนี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพาไปเที่ยวของบ่าวใต้ด้วยนะฮะแล้วรอชม อี พี หน้านะครับว่าบ่าวใต้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับวันนี้ ต้องกลับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย